วันนี้จะมา แนะนำปั๊ม ชุดฉีดพ่นยานะครับ เป็นเซตนะครับของมารูยาม่านะครับ รุ่น MS410 ENA นะครับ นี่ก็เป็นคือ cover สีแดงนะครับ ก็มีแตกชำรุดบ้างนะครับ จากการขนส่งนะครับ ส่วน ควบปั๊มก็จะเป็นมารูยาม่านะครับ MS410 นะครับ ส่วนอะไหล่ตรงนี้ก็ มี support นะครับ คือมีขาย ทุกชิ้นนะครับ หรือถ้าไม่มีผมมี spare ไว้ที่ร้านเยอะนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับก็ความแรงก็50 บาร์ นี่ครับ0 1ครับปรับได้ปกตินะครับ นี่ครับ แล้วก็ลูกตัวนี้จะเดินได้นะครับ โดยเรายกตรงนี้นะครับ จะมีระบบขับเคลื่อนอยู่ในนี้นะครับ เป็นกลไกนะครับ เดินได้เก็บสายเองอัตโนมัตินะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตเบื้องต้นให้ดูนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะเนี่ยเราจะมีสายดูดกับสายน้ำกลับให้หนึ่งชุดนะครับ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ส่วนเครื่องนะครับ เป็นมิซู6แรงนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ อะไรเราก็มีนะครับ ที่ร้านเราก็มีทั้งชุดให้นะครับ มีปัญหาตัวไหนแจ้งเราได้เลยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับจะลองทดสอบนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นตัวเก็บสายนะครับ เราจะเก็บสายให้ดู ก็ยกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดินเองได้นะครับ ไม่หยุดก็ โอเคขอบคุณครับ